หืมพวกเธอวุ่นวายมากเลยเยด้วงสองตัวนี่ เนาะ ลุงจอนลุงจอนทำไมทำเสียงแบบนี้ ผู้หญิง หญิงเธอพวกเธอไปไกลๆไป อืม หญิงกับโนะเธอดูน้องนี่เป็นตัวอย่างดิดูกอลัมน์นี่เขานอนเรียบร้อยเลย เออเธอนี่เดินไปเดินมาเวียนหัวมากเลย เธอดูกอลัมน์ดิ นะตัวอย่างดิโอ้โหเรียบร้อยมากเลยอ่ะ นอนเหมือนขนมครกเลยอ่ะผม <laughs> เอาละ อืม อืมตัวแสบ โอ้ โอ้ย ผมว่าเรียบร้อยอยู่แล้วครับอืมกอลัมน์ หญิงเข้าที่นอน นอนเดี๋ยวนี้นอนที่ใครที่มัน เฮ้พวกเธอเนี่ย เดินเวียนไปวนมา ดูกอลัมน์เขาตาลายแล้วนะ ไหนเออเน่อนอนลงหญิงก็นอนลงอืม ดูกอลัมน์นี่เห็นไหมเขายังนอนอยู่ใน <laughs> ขนมครกก็ได้ <laughs> โดดดำหน้าดำตาดิ เนาะ ลุงจรเขาแย่งที่นอนกอลัมน์ไง เดี๋ยวนี้ลุงจรไปนอนอยู่นั่นตลอดเลยนะ กอลัมน์เลยต้องมานอน ลุงจรบอกว่าเธอเป็นลูกน้องเธออย่ามานอนอะไรที่ใหญ่ <laughs> เธอก็นอนเลย ลุงจร แม่ซอมเนี่ยแม่ซอมไม่สน หญิงก็นอน ตา อืมหญิงอยากนอนกับตาอืมนอนอะไรกับตา หญิงวันนี้หญิงสวยเป็นสุนัขจิ้งจอกเลยอ่ะโอ้โหแม่หญิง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 ส่งส่งคุณย่าฝันดีดิ อืมหญิงสวยอันนี้อ๋อหญิงก็ขอให้คุณย่ามีสุขภาพแข็งแรงขอให้คุณย่าฝันดีขอให้คุณย่าขอพระคุ้มครองไม่ว่าคุณย่าจะอยู่ที่ไหนอืม ขอให้คุณย่ามีแต่ความสุขอืมหญิง อืมดูหญิงหญิงอวยพรให้คุณย่าแล้ว พี่หญิง หนูอ่ะ หนูจะเป็นคนอวยพรทำไมพี่หญิงพูดตัดหน้าหนูอ่ะ นกเธอก็อวยพร หนูอยากหนูอยากจะพูดก่อนน่ะพี่หญิงพูดก่อนแหมพูดก่อนพูดหลังก็ได้หมดเลยดีโน เอาพูดละจะถอนหายใจ พูดดิ หนูขอให้คุณย่ามีสุขภาพแข็งแรงขอให้คุณย่า แข็งแรงพระคุ้มครองราตรีสวัสดิ์นะคะคุณย่า อืมเดนโน อืมอืมกันเล่นเอ้าเดนโน ดู ดู โอ้ เนาะใช่ป่ะมันเหมือนเขียดนะเนาะ ฮะ เนาะ ดูดูกระล่ำนี่เหมือนเขียดมากเลยอ่ะ เหมือนเขียดตะปาบอ่ะอืม ฉันจะปิดไฟแล้วนะ โอเคหญิง ก็ล่ามเธอนอนน่าเกลียดนะก็ล่าม หญิง หญิงนอนได้ละ โอ้ย โอ้อะไรกันเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยผมตาลายไปหมดแล้วเนี่ยชุดพี่หญิงกับพี่นันโนะเนี่ย ก็ล่ำ ก็ล่ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคยังหญิง หญิงตาจะปิดไฟแล้วเขานอนยัง ตาจะปิดไฟแล้วนะหญิงเข้านอนเดี๋ยวนี้ น้องหญิง น้องหญิงไปนอน น้องหญิง เอ๊ะน้องหญิงไปนอนเดี๋ยวนี้ ไปนอน นอนตรงไหน โอเค อาจจะนอนข้างตานี่ก็ได้โอเคนะ ทุกคนลำ ไม่นอนนั่นเหรอ เดี๋ยวหญิงจะไปนอนอืมหญิงจะนอนใกล้ๆคุณตาก่อนจ้ะโอเคจ้ะ ก็คืนนี้ผมก็ขอให้แม่ผมฝันดีขอพระคุ้มครองท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน แล้วผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุข อ่ะหญิงนอนได้ละ โอเคราตรีสวัสดิ์ good night ทุกคน วันนี้หมอกลงเต็มเลย โอ้โห อากาศเย็นมากครับวันนี้ เช้านี้ไปจ็อกกิ้งกันมา มาวินกับวิลลี่มารอ เดี๋ยวข้าไปให้แล้ว มานี่มานี่มานี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอาตัวนี้อ่ะเอาตัวเมื่อกี้นี่อ่ะเอาตัวนี้อ่ะ
ต้องยืนเฝ้าทุกคน วิลลี่ วิลลี่จะตูบ เขาล่ำ อยู่ตรงประตู ทุกคนวันนี้ดูดิ ผมให้ดูอากาศ หมอกลงเต็มเลย เต็มถนนมองไม่เห็นเลย อากาศเย็นมาก ไปเข้าบ้านเลยนะมือกลับแล้ว ทุกคน วันนี้หมอกลง ตั้งแต่เช้า อันนี้สายแล้วนี่แปดโมงครึ่งแล้วเนี่ย ยังไม่หายเลย ปอผมชอบอากาศแบบนี้อืมใช่ใช่ ฉันก็ชอบอ่ะฉันไม่ชอบอากาศร้อน ผมจะคล้ายๆพ่อกับแม่ผมไม่ชอบอากาศร้อน ดูดิ โหเหมือนแดนสนธยาเลยอ่ะ ได้บรรยากาศมากเลย บรรยากาศไปบ้านเจ้าเสือวันนี้เป็นอะไรที่ เหมือนไปดินแดนสวรรค์เลยนะก็ล่ำนะ ดูดิ มันหมาวิ่งกลางทุ่งอะ เดี๋ยวก็ล่ำเห็น อยากให้เป็นแบบนี้ทุกวันนะก็ลำนะ ทุกคนตอนนี้ถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว วันนี้กอลัม เจนี่มาพร้อม เจนี่ถ้าเกิดว่าไม่ให้มาสองสามวันไม่ได้แล้วเขาจะรู้ เขาจะต้องรีบมารอเลยกอลัมก็เหมือนกัน กอลัมนี้เอาไว้บ้านนี่ไม่ได้เลย ทำลายข้าวของเลยอ่ะเขาโมโหไง แต่ถ้าอยู่กับผมก็ไม่เป็นไรนะอืมคนนั่งนี่ ไปละวันนี้ วันนี้แม่เจ้าเสืออยู่อะเห็นเปิดประตูอยู่ เสือ เสือสวัสดีครับโอ้วันนี้หนาวเลยเหรอห่มผ้าเลยเหรอ โอ้ วันนี้หมอกลงเต็ม อ่ะเอามาเลยมากินข้าวก่อน เอาลงมาลงมาลงมากินข้าวก่อน
เจ็บตีน
อ่าไปทำอะไรมานะโอ้โห ขนาดนั้นเจอเหรอ เอากินกินกิน
เจ็บขาหนา
เจ็บไหมโอ้ไปวิ่งอะไรมาเนี่ย ตะกี้เห็นหมาตัวจัดงามจัดใหญ่วิ่งกลางตมอ่ะกว่าจะโดนยาชิบหายเลย
นี่
อืม มาเป็นหมาฝรั่งอ่ะ
เออ
เฮ้ย กินเลยกินเลยลูกกินกิน มาเจ้ามานี่มาเจ้า เหยียบน้ำเหรอ ยังไงอะ
แต่จะหารที่ไปครบเริ่มรับจีมหู
ฮะไปเหยียบน้ำหรือว่าเหยียบอะไรวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะ ฮะ ใส่รองเท้าไหมอ่ะ เอารองเท้าบูทไหมเสือ ทุกคนเขาเจ็บขาข้างหนึ่งอืมไหนเขาดูดิเขาดูดิ เผื่อมีหนามเผื่อมีหนามเผื่อมีหนาม ไม่มี ไม่มียาทาไหม ฮะ ยาทาไหม เออ ยังไงอิ่มแล้วเหรอฮะอิ่มแล้วเหรอแหม ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยไหม อร่อยไหม อืมดูดิทุกคน เสือทานข้าวอิ่มแล้ววันนี้มีตับ มีตับเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้อาหารเม็ดมาให้นะอืม
ไอ้นี่อย่างแล้วอ่ะ
อาหารเม็ดเขาหมด
มันมีอาหารเนอะ ไอ้กับข้าวก็มีมันละ
ทุกคนเห็นไหมตอนนี้เขาทานนี่แล้วอืมดูเขาทำหน้าตาดิทำไงทำไมทำหน้าตาอย่างงี้
รอรอฟังว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ ฟังเหรอ ฟังเสียงรถเหรอ อืม หน้าเธอมืดแต่เสือเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเงี้ยไม่มืดเนี่ยอืม
วันนี้นะมันพลิกออกนะ
เออ
เพราะคนขายของมา
เออ ปกติมันออกเหมือนกัน
อ่ามันจะออก
อืม
ดันประตูออกไป
ดีไม่ต้องออกไปเสือ เช้าเช้าคือเขาชอบไปตลาดไงวันนี้เป็นวัน อ่าวันศุกร์เขามีตลาดที่ตรงข้ามอ่ะอืม เขาชอบออกไปเหมือนสมัยก่อนที่ผมมาครั้งแรกอ่ะ ที่ผมเอาข้าวให้ตลาดอ่ะ <laughs> หอมแก้มได้ครับก็ได้อืมอืมอืม <laughs> เสือ เขาฟัง ฟังเสียงรถ เขาฟังเสียงรถพ่อเขาแล้วไม่ไปวันนี้ พ่อเขาไปธุระเขาไม่ได้ไปทุ่ง เนี่ยอยู่กับแม่แม่อยู่เนี่ยเห็นไหม เขาฟังเสียงรถทุกคน นะเห็นไหม จับไว้ก่อน นะเขาไปธุระ นะไปธุระ อืมอยากจะขี่รถเหรอ <laughs> นี่แม่อยู่นี่เนี่ยเห็นไหม แม่อยู่ไง มอง มองตามรถทุกคน ฟังดูดิคอยฟังเสียง ไม่ต้องไปไม่ต้องไปนะทุกคนเขาอยากจะไป
ไป ไป
มาอยู่เป็นเพื่อนแม่เนี่ยฮะขาเนี่ยดูขานี่แบบขาเธอดิ
แถวกง
ขาเธอดิ
ว่า
ดูเธอทำหน้าทำตาดิ มาหอมทีดิหอมทีดิหอมทีเธอก็ทำตาดิหอมทีดิหอมทีดิหอมทีดิ หอมทีดิ ยังไง ฮะยังไง อ๋อ มันเขี้ยวมันเขี้ยวทุกคน มันเขี้ยว ทำตาเหลืองทุกคนทำตาเหลือง โอเค โอเคนะอยู่กับแม่นะอืม
มีใครจะเล่นก็ชอบมัน
อืม นอนดีๆ นอนดีๆ อืม ฉันเคยบอกแล้วบอกว่าเธอไม่ต้องมา นอนอยู่ที่บ้านน่ะ นะ ไม่ฟังใช่ไหม ไม่ได้บ่น ก็บอกเลยไม่ต้องมา มันนอนสบายที่ไหนล่ะ นี่มันไม่ใช่มาเที่ยวนะ เธออย่าเข้าใจผิดนะ อืม คิดว่าออกมาทุกวันนี้มาเที่ยวเหรอ มันมีแต่สิ้นเปลืองนะจะบอกให้ เนี่ย มานี่ก็ ผ่านน้ำมันไปเท่าไหร่แล้ว อืม ต้องรีบบ่น โอเค ไปต่อละทุกคน ตอนนี้มาถึงในเมืองแล้ว มาถึงร้านไก่แล้ว แต่รอไก่เขายังย่างไม่เสร็จ
ชายกอลัม เมื่อกี้โดนจมให้ เขาไปทำเสียง เลียนแบบจอนนี่ โดน นะเธออย่าทำอย่างนั้นนะกอลัม มือเธออ่ะ อืมต้องให้ได้บ่นอย่างนี้ จอนดูลูกน้องเธอนี่ อะไรเธอเนี่ย ง่วงก็นอนดิ หาวอยู่นั่นแหละ อืมง่วงก็นอน หาวสองสามรอบแล้วเนี่ย ตาอย่าพูดมากนะตา อืมตาอย่าพูดมากนะ อืม อย่าอย่าอย่าโดนสร้อยโดนสร้อย คุณปู่คุณย่านะอืมก่อนล่าม ฉันจะฟ้องเนี่ยคุณย่าชมอยู่นะ ฉันจะฟ้องคุณย่าเลยนะเธอเนี่ยไม่เคยฟังฉันเลย โอ้แต่ผมล็อกต่อเนาะอืมผมล็อกต่อนะครับ อืมคุณย่าผมล็อกต่ออืมรักตาเหรอก่อนล่าม เอาตาถอดละกาออกโอ้ก่อนล่าม เธอเห็นไหม ลุงจอนเขานี่แล้วเนี่ย อืม เมื่อกี้ลุงจอนก็แอมใส่ เขามัวมามาจะมาเล่นกับผมไง อืมเลยใช้ ชื่อคุณย่าอ้างแล้วก็ลุงจอนก็คางใส่ด้วย นั่งแล้ว จอนวันนี้ไม่นอนเหรอ นั่งเก๊กเกินไปหรือเปล่า อืม รอนี่รอเขาอันนี้อยู่ รอเขาย่างไก่เนี่ยคน ร้านไก่เขาย่างยังไม่เสร็จ เก๊กไปหรือเปล่าดูดิ อือสองหนุ่ม สวัสดี สวัสดี เอาแดง สวัสดี เออ มาวินขาว โรลลิ่ง ซิงและแดงกับมอมแมมมา ฮะสองแม่ลูกไปไหน สองแม่ลูกอะ อันนี้เร็วมานี่เร็ว สองแม่ลูกไปไหน เดี๋ยวไปถามป้าก่อน
ถามป้ากัน สองแม่ลูกไปไหนอะ สองแม่ลูกอะแดงกับไอ้นั่นแหละมอมแมม นี่ใครเนี่ย จอยเหรอ จอยเธอเหรอ นี่ใครเนี่ย นี่ลูกใครเนี่ย ลูกใครนี่มันจอยเลยอะ
เหมือนมะนาวหน้าแดงเหมือนนะเนาะ
เออเหมือนจอยนะทุกคน ลุงมาจากไหนไม่รู้เนี่ยของใคร
หมาไอ้หมูอยู่ช้าอัน
โอ้ทุกคน
แล้วจอดรถแข่งเนี่ยพี่โน่เนี่ยก็โดดขึ้นน้ำลง
สงสารนะลุง สงสารลุงไปเจอกลางป่าสงสารทุกคน โอ
โดด้ขึ้นน้ำลงไง
เออ ลุงเขา
อ้าว
มันขึ้นรถลุงแล้วมันไม่ยอมลงอะสงสารน่ะเป็นตัวมันจ่อยเลยอะ
เออ
โอ้ตัวกระเจี๊ยกเลย อะไรมอมแมมไปไหนมอมแมมกับแม่มัน
มีเงินกัน
มีครับ
เอาแม่มาอ่ะอ่ะ
แดงกับอยู่ยายปลาแดง
เดี๋ยวเออ ลงมาแม่
มาแมม มาแมม
อาบน้ำมันก็
แล้วมันมันมันเจอตัวนี้ยัง อ่ะมาแมมมานี่มาแมม มานี่เลยมานี่เลยอ่าอ่านี่จอยจอยสองอ่าจ้าจ้าจ้าพวกเธอเดี๋ยวไปเอาข้าวมากันโอเค เอาไปข้าวมาก่อน เดี๋ยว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  โอ้จ้าจ้าอ่าเอาเอามาแมมมาแมมกับจอย จ้าอ่าดำเธออย่าทำแดงนะเธอจะแดงโอ้แดงมานี่แดง โอ้ โอ้ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง จ้ะ สงสารเธอทุกคน ดูจอยสองดิ ลุงไปเจอกลางป่าน่าสงสารมากเลย อืมโอเคโอเคโอเคอ๋อไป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 กันไปกัน มาเลย นี่เลยนี่เลย นี่เลย อ่ะเดี๋ยวมาแมม ใจไปไหนแล้วจอย จอยสอง ไป มาแมม มาแมม มาแมมกับจอยมานี่อ่ะ เร็วเร็วเร็วมาแมมกับจอย มาเลยอย่าอย่ามานี่ดำไปนู่น มาแมมมานี่เอาลูกลูกอ่ะ เอามานี่อ่ะมาแมมอะไรกินเลย อ่ะโอเคโอเคดำมานี่ดำ <laughs> กินโอ้กินอย่างอร่อยเลย เอามานี่ น่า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 มาแมมไปนู่น
แม่มา แม่มา
เอามาวิน อันนี้มาวิน อันนี้มาวินอ่ะมาวินอ่ะไป อาจารย์ไม่ได้ดัง เอาเร็วทางนี้อ่ะ เธอกินกันไปเดี๋ยวจะไปดูเด็กๆกันนะ มานี่มาแม่ม ยังจะวิ่งมาอีกฮะ ยังจะวิ่งมาอีกอ่ะ ฮะ อ่ะ ไม่ต้องวิ่งไป ไม่ต้องวิ่งไป วิ่งไปอ่ะเดี๋ยวมอมแมม แมมแมมสองโอ้สอง โอ้ดู โอ้ดู
หัวเก็บก็สั่นงอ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 น
สั่นนะ
บอบอมันกินลูกต้องมัน
เลยปลามันไปอาบน้ำ
ต้องมันตึงเลย ดูดิเหมือนจ่อยไหมสั่นน่ะ
สั่นงอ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 นหมากันนะปกติ
เมื่อกี้เจอมอมแมมไงเจอมอมแมม วากใส่อ่ะ มอมแมมมันตัวใหญ่ไงทุกคนอืมแล้วนี่มันหิวอ่ะโอ้สงสารมากทุกคน หมา
เขาเอาไปปล่อยหรือว่ามันหลงมาใจกล้า
อืมตัวเดียวทุกคนอยู่ป่าไงอยู่ตรงสระ น้ำอ่ะ
มันอยู่ช้าแน่
อืม
มาอย่างนี้คนเอาให้เขาจอดมันโดดขึ้นรถ
อืม
จิ้มลง
ลุงขอเจอไงลุง
เอ๊ะกอดแข้งนี่นะเดี๋ยวอันนี้เอาปีนเข้าป้าข้างเลยกะปีนข้างในป้าดินเนี่ยมันหล่นเขามันได้กอดแข้งเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ลุงทักมัน เออ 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 ลุง ลุงขอทักไงมันก็เลยวิ่งขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ลุงอ่ะตรงขาตั้งอ่ะ ลุงสงสาร
กอดแข้งเขาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เกาะแข้งเกาะขาลุงลุงสงสารเลยเนี่ย เลยพามาเนี่ยทุกคนอยู่ในป่านะโอ้สงสารนะ
หมาตายแล้วเนี่ย
สั่น <laughs> เออสั่นนังนังนังด้วย
อืมสั่นมา
แต่เวลามันมันกินข้าวมันก็เล่นกันอยู่เหมือนกัน
เล่นอยู่
อ๋อเมื่อกี้มันกินข้าว
แต่เจ้าตะกี้กันเล่นกันอยู่
หัวเข่า
อยู่ครับทุกคนเล่นกับมอมแมมอยู่แต่เวลากินข้าวอ่ะเมื่อกี้ผมไม่ได้แยกไงผมนึกว่าเขากินกันได้เอาวากใส่ นะเธออย่านี่นะ
นี่แหละมันก็มาอยู่ด้วยกันใหม่
อืม
หวงเข้าหวงกลับอยู่
<laughs> ทุกคนดูดิ ตัวนี่ตัวเล็กตัวเล็กกว่ามอมแมมอีกตัวใจมอมแมมแต่ตัวเป็นสีขาว แต่หน้าคล้ายๆกันเลย
หน้าแดงเนี่ยเดี๋ยวแม็กกัน
หางดอก
เออ
อีแม่มอีอันจอย
นี่โชคดีนะไปเจอลุงถ้าไปเจอคนอื่นเขาไม่สนใจเนี่ย
อืม
นะ เขาไม่สนใจถ้าเจอคนอื่นที่ไม่รักหมาไงทุกคน
ก็เลยเอาไปอาบน้ำตึง
เขาก็วิ่งหนีอ่ะ
อีมอมแมมก็เอาไปอาบเออมันใหญ่มันได้ไปอาบน้ำนิ่งจะดีเหรอ
อืม อ๋อก็
เปิ้นก็ว่าอู้ให้มันเคยเอามันอาบกับเตียเนาะ
อืม
อีมัม
เออบอกหัวมันนิ่งอาบได้อยู่
เอามันอาบด้านได้เหมือนกัน อ๋อทุกคนป้าเขาเอามาแมมอาบน้ำไงตอนแรกนึกว่าอาบไม่ได้
เออนึกว่ามันจะดินมันจะนี่ไอ้หนอแหมแขนก็เจ็บเนี่ยไอ้หนอ
เออ อาบนิ่งเลยอืม
เออเป็นว่าอาบน้ำนิ่งเจ็บดี
อืมทุกคนดูดิ
บะโดนะบะได้นะบะโดนะลุงลัง บะโดนะดินลงไป
นี่จอยสอง
ต้องแกงสองขาหน้าไว้
นี่จอยสอง วันนี้ก็ไอ้ไอ้ขาวไอ้ขาวก็ไปยันหน้าบ้านนะ ไม่ต้องไปนะต้องไปริมถนนนะเดี๋ยวเธอจะรอดยากนะเข้าใจไหม
ได้อยู่ในในเหนา
สั่น
ตาปีบาน
อิ่มแล้วเนี่ย อิ่ม
โอ้ย
เอาไปอยู่นู่นนะอยู่ข้างหลังนะ
ครับผมไปบง
อ่ะไปนอนข้างหลังไปนอนได้แล้วไปอ่ะ อ่ะ
ได้บอกนะ
อ่ะอยู่ตรงนั้นนอนตรงนั้นแหละ
พักกันหนังเนี่ย
มอแมม มอแมมมานี่ก่อนนี่ก่อนมอแมมนี่ก่อนมอแมม แนะวิ่งหนี มอมแมม ได้ข่าวว่าเธอนี่เกเรนะมานี่ มานี่เร็ว มานี่มอมแมม มอมแมม แดง ดำเธออย่ามาทำแดงนะ ตัว แดง อืม แดงเป็นไงบ้างลูก มอมแมมซ่าแล้วมอมแมม ไม่ใช่มานานละแต่ไม่ห่วงก็ล่ำนะลูกนะอืมแดง อืม คนสงสารแดง ไม่ต้องออกมานะอ่ะไปเฝ้านะอยู่ในร้านเลย ทุกคน ขังไว้ในร้านแล้วทุกคนเพราะว่า ช่วงนี้รถเยอะอ่ะ <laughs> มันอยู่ในร้านละ ส่วนมัง ส่วนบักจอยอยู่ที่โน่นอยู่กับป้า ผมไปละ <laughs> ไปแล้วทุกคน อากาศแดงอันนะ โอเคแดงยัง อ่ะ แพนด้า โอเคนะแพนด้า แพนด้ากับแดงฉันเข้าบ้านละ